สวัสดีครับผมช่อง Man Channel นะครับ วันนี้กลับมาแล้วครับ ในคลิปอัปเดต 15 นะครับ ที่ผมบอกว่าจะไปฟาร์มนะครับ ผมฟาร์มมาแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับว่ากิมมัวทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนใครไม่รู้นะครับว่าตรงนี้มายังไงนะครับ เดี๋ยวผมบอกอีกนะครับ เนี่ยครับมาด่านสุดท้ายนะครับด่าน Zero นะครับ Re Zero นะครับ จุดสังเกตสำหรับไปหอสมุดนะครับ ก็คือจุดฟาร์ม 2 จุดนะครับ ฝึกพลังหมัดแล้วก็ฝึกหยดน้ำนะครับ ก็ให้เดินตรงมาครับ map นี้ซอยมันยาวนะครับ เดินไปเลยครับ นี่ครับจะเห็นปราสาทนะครับคฤหาสน์ครับ เดินไปคฤหาสน์ตรงไปเลยครับ เดินเข้าประตูไปเลยครับ แล้วกด E เข้าครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นห้องคัมภีร์นะครับสำหรับราคาเปิดตรงนี้ก็อยู่ที่ 10 QN หยดน้ำนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าคฤหาสน์นี้เปิดแล้วได้อะไรบ้างเล่มแรกนะครับ Energy คูณ 150 เจมคูณ 150 หยดน้ำคูณ 50 เล่มที่ 2 นะครับ Energy คูณ 130 เจมคูณ 130 หยดน้ำคูณ 44 ครับ เล่มที่ 3 นะครับ Energy คูณ 120 เจมคูณ 120 หยดน้ำคูณ 42 ครับ เล่มที่ 4 ครับ Energy คูณ 110 เจมคูณ 110 หยดน้ำคูณ 40 ครับ เล่มที่ 5 ครับ Energy คูณ 95 เจมคูณ 95 หยดน้ำคูณ 35 ครับ และเล่มสุดท้ายนะครับ เล่มที่ 6 คูณ Energy ที่ 85 คูณเจม 85 คูณหยดน้ำ 30 นะครับ ก็ทั้งหมดมีประมาณ 6 เล่มครับที่ผมเปิดได้นะครับ ซึ่งผมเปิดไปเยอะก็ได้ 6 เล่มครับ ไม่รู้ว่ามีเล่มอื่นนะครับ ถ้ายังไงก็เม้นบอกได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ช่อง Man Channel ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย